ช่วง GP Race Access เมื่อมอเตอร์สปอร์ตไม่ใช่เรื่องไกลตัว
สวัสดีครับ ผมแซนดี้ คราวแก้วสตูวิกครับ นักแข่งรถสังกัดทีม Ford Thailand Racing by Aurora ครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คเลมวาร์ดครับ ผมแข่งในทีม Ford Aurora Ford Ranger อยู่ข้างหลังผม แล้วก็ Ford Mustang ครับ Ford CAE Lanotech Hell เอ้ย ไม่ใช่ Ford CAE Lanotech Liqui Moly Racing ครับ
หากเอ่ยถึงชื่อของแซนดี้ สตูวิกครับและแจ็คแลมวาร์ดแฟนความเร็วน่าจะคุ้นภาพกับการเป็นนักขับระดับซุปเปอร์คาร์แต่ด้วยจิตวิญญาณของนักขับของทั้งคู่ครับการลงแข่งรถกระบะคืออีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญ การได้มาจับคู่เป็น teammate กันในทีม Aurora Ford Thailand Racing ในศึก Thailand Super Series รุ่น Super Pickup ถือเป็นครั้งแรกที่นักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์อย่างแซนดี้ สตูวิกได้ร่วมงานกับนักขับไทยเชื้อสายเดนมาร์กอย่างแจ็คแลมวาร์ดผู้เป็นเหมือนครูสอนขับรถแข่งให้แซนดี้เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วครับ
แซนดี้รู้จักกับแจ็คมาเกือบทั้งชีวิตแล้วนะครับ เราก็เคยแข่งโกคาร์ทด้วยกันนะครับ เขาก็เคยเป็นครูแซนดี้ตอนแซนดี้ยังเป็นรุ่นเด็กเลยนะครับ เราก็มี memory เยอะด้วยกัน ก็ผมก็ดีใจมากที่ได้แจ็คมาเป็น teammate ในปีนี้ เพราะว่าผมรู้ว่าผมไว้ใจแจ็คได้ครับ แล้วก็รู้ว่าเขาเร็วด้วยครับ ก็จะสนุกขึ้นครับ
ตอนผมอายุ 18 ผมเจอพ่อเขาแล้วก็พ่อเขาบอกลองให้ผมนำแซนดี้ เพราะตอนนี้แซนดี้ยัง 8 ขวบอยู่เลยครับ ไม่นึกว่า 20 ปีผ่านมาจะเป็น teammate ด้วยกัน happy มากเลย
ไหนๆก็มีประสบการณ์อย่างโชกโชนจากสนามระดับซุปเปอร์คาร์กันมาทั้งคู่นะครับน่าสนใจครับว่ารถแข่งซุปเปอร์คาร์ครับกับรถแข่งที่เป็นรถกระบะแม้จะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกันแต่ในมุมมองนักขับล่ะครับ feeling มันจะแตกต่างกันขนาดไหน
สิ่งแรกก็น้ำหนักนะครับ รถกระบะจะหนักกว่าเยอะ และก็เครื่องยนต์ครับ รถกระบะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งมี power band ที่สั้นมากนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย รถกระบะก็ไม่มีระบบช่วยอะไรเลยนะครับ ไม่มี ABS
อันนี้ครั้งแรกที่ผมขับ ตอนนี้ผมกำลังชินกับเทอร์โบอยู่ เพราะว่าตอนเทอร์โบมามันจะมาเลยครับ แล้วก็กระบะ ตูดมันไม่ค่อย มีน้ำหนัก ข้างหน้าหมดเลย แล้ว ต้องคุมเทอร์โบแล้วให้มันรถตรงๆเลยครับ เพราะถ้าเลี้ยวแล้วกดคันเร่งมาด้วยแล้วมันจะตูดไหลไปเรื่อยๆแล้วมันจะโอ้โหมัน สนุกดีครับ มันยากดีครับ
ถามถึงเรื่องราวในสนามการพอหอมปากหอมคอนะครับว่าแล้วครับทีมงาน World of Speed ก็เลยขอจัดคำถามที่ต้องตอบครับให้กับทั้งคู่ได้ตอบกันแบบสดๆสักหน่อยนะครับเป็นการทิ้งท้ายจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
อ๋อไทยแลนด์ครับ ง่ายๆ
โอ้โห <laughs> ไทยแลนด์
อ๋อมอนซ่าครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วสนามก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่มอนซ่ามันจะมี อดีตยาวครับ มัน history เยอะครับ
บุรีรัมย์แต่เข้าข้างในมันยากดีครับ คือมันถ้าจะผิดโค้งโค้งอันนี้มันจะผิดเรื่อยๆครับ คือมันต้องเป๊ะ
ฟอร์ดครับ
<laughs> ปีนี้ฟอร์ดวีฟอร์ดข้างๆกันอยู่เนี่ย <laughs> วีฟอร์ดข้างๆกันอยู่เนี่ย <laughs> ฟอร์ดครับ
ลูอิสครับ
ต้องลูอิสแฮมิลตันเบอร์44เชียร์เขามาตั้งนานแล้ว
มัสแตงครับ
ตอนนี้ผมชอบมัสแตงอยู่ครับ
ต้องแซนดี้ครับต้องแซนดี้ครับเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองครับ <laughs> ทำไมครับ
ขอให้ทั้งคู่เลย <laughs> ผมรักแซนดี้เป็นเพื่อนกันสนิททั้งคู่ครับ